ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในระยะเวลา หนึ่ง ปี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพของนักเรียนให้เป็นผู้ฉลาดรู้ Smart Students เป็นคนดี มีปัญญา มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีเป้าหมาย Goal การจัดการศึกษา Five Smart Smart Office Smart School Smart Director Smart Teacher Smart Students โดยมีค่านิยมองค์กรร่วมกันคือ เอส เอส เค ทู งานมีมาตรฐาน บริการด้วยหัวใจ ใช้องค์ความรู้สู่ความเป็นเลิศ สอดคล้องกับจุดเน้น เก้า ประการ Nine Focus ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา เป็นคนดี มีคุณธรรม เลิศล้ำ คิดเลขเป็น เด่นด้านวิชาการ คิดอ่านเขียนก้าวหน้า นำพาเทคโนโลยี มีเวทีแลกเปลี่ยนเพิ่มสมรรถนะ ทักษะอาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความสำเร็จปฐมวัย ใส่ใจภาษาที่สอง ในปัจจุบัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง มีโรงเรียนในสังกัด อยู่ในความรับผิดชอบจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ โรงเรียน ครอบคลุม เจ็ด อำเภอ ดังนี้ อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอราศีสไลย อำเภอห้วยทับทัน อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ อำเภอศิลาลาด อำเภอเมืองจันทร์ และอำเภอบึงบูรพ์ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ประวัติ นายสุริภาส ศรีหวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี สมรสกับนางอุบล ศรีหวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเพียมาศ รัฐราชพิทยาคาร มีบุตรธิดาสองคน หนึ่ง นางธนพรศรีละพันธ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลราศีสไลย สอง นางสาวสุปรียาพรศรีหวงศ์ ประกอบธุรกิจส่วนตัวที่กรุงเทพมหานคร ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษา วิทยาลัยครูสุรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม กรมการฝึกหัดครู ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ศึกษาศาสตร์บัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการในวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านบอน อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภอกิ่งอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้า ร้อยสามสิบห้า รักษาการศึกษาธิการอำเภอกิ่งอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ศึกษาธิการอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ศึกษาธิการอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โอนไปสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ศึกษาธิการอำเภอราศีสไลย ปฏิบัติหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ้าหน้าที่บริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปฏิบัติงานที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต สอง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง และ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับเครื่องหมายคุรุสดุดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลเสมาปปสดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัล เอ็ม โอ อี Award สาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ในการเตรียมความพร้อมการประเมินครั้งนี้ มีการเตรียมการดำเนินงานตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การบริหารจัดการที่ดี นาย นายสุริภาส ศรีหวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ได้นำรูปแบบการจัดการศึกษา Fly Smart มาเป็นหลักในการบริหารจัดการที่ดี โดยนำการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง โดยมีการทบทวนแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระยะ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำผลการดำเนินโครงการในปีที่ผ่านมา วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา อุปสรรค จุดเด่น จุดด้อย จากการดำเนินงาน มาเป็นฐานในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการระดมความคิดจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มากำหนดเป็นวิสัยทัศน์ Smart Students มีเป้าหมาย Fly Smart โดยมีค่านิยมองค์กรร่วมกันคือ เอส เอส เค ทู สู่จุดเน้น เก้า ประการ ไนน์ โฟกัส นักเรียนฉลาดรู้ Smart เอ็กซ์ เอส เค ทู เป็นคนดี มีปัญญา มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการส่งเสริมสนับสนุน การประยุกต์ใช้นวัตกรรม สื่อ เทคโนโลยี ในการบริหารจัดการองค์กร ลดภาระด้านเอกสาร รวมทั้งพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารจัดการในภารกิจทั้ง สี่ ด้าน และการให้บริการข้อมูลต่างๆ เช่น เอ เอ็ม เอส เอส พลัส พลัส ระบบบริหารจัดการงานทั้ง สี่ ด้าน e-Office การรับส่งหนังสือราชการ e-Salary ระบบเงินเดือนอิเล็กทรอนิกส์ ซาออนไลน์ ระบบสารสนเทศสำหรับการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่สอง การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ การบริหารจัดการโดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ทุกคน ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับผิดชอบ ส่งเสริมให้บุคลากรพัฒนางานของตนเองอย่างเป็นระบบ โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ผ่านนโยบายมาตรการ แนวทางการดำเนินการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวชี้วัดที่สาม การกระจายอำนาจและการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ในการบริหารและการจัดการศึกษา มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ตามกรอบภารกิจกระจายอำนาจทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านบริหารทั่วไป มีการมอบหมายงานอย่างชัดเจนผ่านคณะบริหาร ดังนี้ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ผู้อำนวยการกลุ่ม คณะกรรมการกตปน ประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา อนุกรรมการกตปนเขตพื้นที่ อนุกรรมการกตปนกลุ่มเครือข่าย นำนโยบายสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการกตปน ประธานกลุ่มเครือข่ายทุกกลุ่ม และบุคลากรในสำนักงานเขต ไปศึกษาดูงานสำนักงานเขตต้นแบบ ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง การศึกษาดูงานครั้งนี้ เน้นแบบอย่างการปฏิบัติที่เป็นเลิศของแต่ละกลุ่มงาน จึงเกิดคู่มือการปฏิบัติงานของกลุ่มงาน และแผนการพัฒนาตนเองรายบุคคล โดยร่วมพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษากับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้ง สิบแปด กลุ่ม จัดสรรงบประมาณสนับสนุน สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท ตามความมากน้อยของจำนวนโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย รวมงบประมาณทั้งสิ้น หกแสนเจ็ดหมื่น บาท องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การบริหารงานด้านวิชาการ จัดประชุมปฏิบัติการ การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น ให้สอดคล้องหลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรปฐมวัย ตามความต้องการของสถานศึกษา สนับสนุนส่งเสริม ให้สถานศึกษาผลิตจัดหา พัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีแผนการติดตาม ประเมินผล และนิเทศการศึกษาที่มีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่สองการบริหารงานด้านงบประมาณ วางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ จะทำแผนที่สอดคล้องกับนโยบายปฏิบัติ มีการนำโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ในการเงินและพัสดุ ควบคุมการใช้เงินอย่างเป็นระบบ และมีการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ งบดำเนินการ ในลำดับที่ เจ็ด ของประเทศ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดแปดสอง ตัวชี้วัดที่สามการบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล มีแผนอัตรากำลังสำหรับใช้ในการวางแผน และบริหารอัตรากำลังข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่ มีการดำเนินงานสรรหาบรรจุแต่งตั้ง ย้ายโอนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้แผนเป็นเครื่องมือ ให้ความรู้เรื่องกฎหมายที่ควรรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน ยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่สี่ การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป พัฒนาระบบสำนักงานอัตโนมัติ ในการรับส่งหนังสือ พัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารและประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ จะทำข้อมูลประชากรวัยเรียน จะทำแผนการรับนักเรียน ประกาศเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน และติดตามการรับนักเรียนเข้าเรียน พัฒนาปรับปรุงสำนักงานให้น่าอยู่ทันสมัย นำมาตรฐานเขตพื้นที่การศึกษามาเป็นกรอบในการบริหารจัดการ มีการจัดลำดับความสำคัญในการวางแผน ติดตามประเมินผลและรายงานผล จัดให้มีกองทุนกัลยาณมิตราจารย์ ช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนและประสบความเดือดร้อน ตัวชี้วัดที่ห้า การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ จะทำแผนและมีคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษา สี่ ด้าน ประกอบด้วย ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป สรุปและรายงานผล และนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สาม สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง เป็นสำนักงานที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศและเป็นแบบอย่างได้ โดยเป็นสำนักงานที่มีผลการบริหารจัดการตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระดับดีเยี่ยมและมีผลการติดตามและประเมินผลการบริหารการจัดการศึกษาตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระดับดีมาก และผลการประเมินส่วนราชการตามมาตรฐานปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เค อาร์ เอส ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระดับมาตรฐานขั้นสูง จากผลคะแนนดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจ และการมีภาวะผู้นำที่สามารถนำพาให้การปฏิบัติงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ตัวชี้วัดที่ สอง สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาประถมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรประถมวัย สถานศึกษาได้รับการติดตามตรวจสอบคุณภาพ มีการส่งรายงานการประเมินตนเองครบทุกโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สาม ผู้เรียนระดับประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพตามหลักสูตร มีการประเมินพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ในระดับประถมวัย มีโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการนิเทศอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สี่ ประชากรวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือมีความรู้ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ ประชากรวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกันทุกคน นักเรียนและเด็กพิการเรียนร่วมได้รับการดูแลและช่วยเหลือให้ได้รับการศึกษาอย่างเต็มตามศักยภาพ เด็กด้อยโอกาสได้รับการดูแลช่วยเหลือจากกองทุนกัลยาณมิตราจารย์ และเด็กที่มีความสามารถพิเศษได้รับการส่งเสริมในโครงการอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ตัวชี้วัดที่ ห้า ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ลูกจ้าง ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในหลากหลายสาขา ตัวชี้วัดที่ หก ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย มีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ ในแต่ละวัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่จะมีตารางการปฏิบัติงานที่ชัดเจน จากกลุ่มงานเลขานุการผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีนักประชาสัมพันธ์ของเขตพื้นที่ พี อาร์ เอส เอส เค ทู ติดตามบันทึกภาพกิจกรรม และจัดทำจดหมายข่าว ซึ่งทุกกลุ่มงานก็ได้จัดทำผลการปฏิบัติงานในรูปแบบของจดหมายข่าว รายงานต่อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ จาก สาม องค์ประกอบ สิบสี่ ตัวชี้วัดที่มุ่งมั่น ทุ่มเทในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนในระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลสัมฤทธิ์ดังนี้ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าทุกระดับ ผลโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นใน สาม รายวิชา ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และผลโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม คะแนนเฉลี่ย ภาษาไทยเพิ่มขึ้น และค่าเฉลี่ยสูงมากกว่าระดับจังหวัด
เราจะสร้างนักเรียนเป็นนักเรียนที่ฉลาดรู้ Smart Student ศรีสะเกษเขตสองต้องเป็นหนึ่ง